สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้าง MBK Centre หรือว่ามาบุญครองนะฮะ ด้านนู้นก็คือสี่แยกปทุมวันนะครับ ตรงนู้นก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมารุมถ่ายรูปนะฮะ โดยเฉพาะป้ายโฆษณาที่ติดอยู่บนทางวิ่งของรถไฟฟ้า BTS นะฮะ นักท่องเที่ยวก็แห่กันมาถ่ายรูปนะครับ ที่เขียนคำว่ากรุงเทพแบงคอกนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้า MBK กันเลยนะทุกคน เข้ามาก็จะเจอกับร้านอาหารไทยนะครับ บ้านคุณแม่นะฮะ ก็จะมีกับข้าวอาหารไทยเยอะแยะเลยนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเน้นขายให้กับชาวต่างชาตินะครับ พนักงานเสิร์ฟก็จะใส่ชุดไทยนะทุกคน ร้านนี้ต่างชาติเยอะนะครับ ร้านบ้านคุณแม่นะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านขายชุดนักศึกษานะครับ ร้านมุมทองนะฮะ ร้านนี้สาวกไอดอลน่าจะชอบนะทุกคน พวก BNK CGM นะครับ ก็มาได้นะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีร้านขายพวกพระเครื่อง ร้านทอง แล้วก็ขายนาฬิกานะครับ มีทั้งนาฬิกาแขวนนาฬิกาข้อมือนะฮะ แล้วก็มีขายเครื่องประดับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นบนกันนะทุกคน วันเสาร์แบบนี้ที่ MBK Centre มาบุญครองคนคึกคักนะครับ ข้างบนก็จะมีร้านพวกร้านขายทองนะฮะ แล้วก็มีร้านแว่นท็อปเจริญด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นพวกร้านขายนาฬิกาข้อมือ ร้านขายกระเป๋าเยอะแยะนะครับ
ไปล็อกยังไงไม่รู้มันเหมือนกับเราไม่อัปเดต
แล้วก็มีร้านขายพวกชุดผู้หญิงนะฮะ ชุดผ้าถุงนะครับ
ใช่อย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกใหม่ดีได้ปะเขาเรียกใหม่ดิคนนั้นราชวัฒน์แต่นี่ตรงไหนตรงราชวัฒน์เหรอวะใช่ปะ
อืมนั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละราชวัฒน์ใช่ปะ
ใช่ใช่อืม
จากอยู่เส้นนั่นเลยเส้นนครชัยศรีอ่ะ
อ่า
เออเชี่ย
ชั้นนี้ก็จะมีพวกร้านขายเกี่ยวกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะฮะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีพวกปลอกโทรศัพท์นะทุกคน
ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไป ใจกล้องครับเพราะว่าต้องไปถ่าย
โอ้โหเพื่อนๆดูข้างล่างสิครับ เดี๋ยวเราขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนอันนี้เป็นร้านนายอินนะฮะร้านหนังสือนะครับ มีร้านไอศครีมร้านนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตซื้อไอศครีมก่อนนะฮะ ร้านมีเสวยนะฮะทุกคน โอ้โหคนเข้าคิวเยอะมากๆนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะฮะ คนหนึ่งราคาก็อยู่ที่15 บาทเท่านั้นนะครับ โทษนะครับ
ครับ
มีรสอะไรบ้างครับสำหรับไอศครีม
ตัวนี้จะมีแค่วานิลาครับ
แล้วช็อกโกแลตไม่มีเหรอฮะ
ถ้าเป็น มีแค่จันทร์ถึงศุกร์ครับ
ช็อกโกแลตมีจันทร์ถึงศุกร์วานิลามีทุกวัน ถ้ามาวันธรรมดาวันทำงานก็จะมีช็อกโกแลตนะฮะ แต่ไม่มีช็อกโกแลตก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งวานิลา1โคนนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับไอศครีมวัฟเฟิลรสวานิลาจากร้านมีเสวยร้านดังนะฮะ ราคา15 บาทนะครับ คนใหญ่ๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอจัดการไอศครีมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปนะฮะ มีโดรนขายด้วยนะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีร้านขายกล้องถ่ายรูปนะทุกคน ชื่อร้าน Canon นะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะไปที่ชั้น6นะครับ อันนี้ก็เป็นคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะฮะ สู้หา เลี่ยนะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นร้าน หม่าล่านะครับคล้ายๆร้านหม่าล่าเลยนะฮะ เมื่อเสาร์ที่แล้วก็ไปกินหม่าล่าสไตล์แบบนี้มานะครับแต่ไปกินที่ The Crystal Park แถวบ้านนะฮะ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะครับ ตรงนี้ก็มีโรงเรียนสอนพิเศษนะสอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ก็มีผู้ปกครองนั่งรอนะตรงนี้ก็เป็นโซนโรงเรียนสอนพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นหลังเลิกเรียนแล้วก็ เสาร์อาทิตย์นะฮะ ตรงนี้ก็จะคึกคักนะครับ ก็มีหลายโรงเรียนนะฮะ มีโรงเรียนสอนวิทยาศาสตร์นะครับ พวกฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านเกมนะฮะ มีคนกำลังเล่นเกมบอลอยู่นะ ผมก็เคยมาเล่นเกมบอลตรงนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ ร้านปะดังโรตีนะฮะ ร้านปะดังโรตีชาชักนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปต่อไปเป็นทำอะไรเป็นที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ